สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ LineGetRich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็เกมกว่าแม่งจะอัปเดตตั้งนาน คือกว่าจะอัปเดตนะก็รอไปนะครับผมตอนแรกเกมเขาบอกไอ้สองโมงครึ่งนะนี่กี่โมงนะให้เดานะ จะสามโมงครึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตของมาใหม่นะครับผมก็ตั้งแต่ login ยี่สิบแปดวันก็อ๋อแพ็ค login ก็จะเป็นแบบนี้โอ้ แต่ login ก็แม่งก็เหมือนเดิมอะ ของเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคก็การอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นการอัปเดตอ๋อมีแบบใหม่ด้วยเออดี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 อยู่เหมือนกันก็จะเป็นอัปเดตใหม่ห้าจี้เครื่องรางคริสต์มาสนะครับผมก็จะมีตั้งแต่มีอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension มีแม่เหล็กแล้วก็มีมีเจ้าของอาคารสะสม ผลเลื่อน A บวกสี่ชิ้นก็ จะได้ไอ มีทำลายลูกเต๋าแล้วก็สะสมสามชิ้นก็ได้หมวกคริสต์มาสนะครับผมก็รุ่น Limited Edition เออมันก็อ่ะ แล้วก็มีแผนที่ใหม่เป็นแผนที่โดมิโนด้วยเออก็จะมีสงครามแซนด์วิชเปิดลีกอะ มีเล่นแชมเปี้ยนลีกรับเพชรเยอะมากมายอ๋อแล้วก็มีการเปิดรูปแบบแบบใหม่ด้วย เออโหแต่ frame rate คงไม่ตกนะเอาจริงๆโอเคครับผมรับสิบห้าเพชรมีทองด้วยครับขึ้นมา หนึ่ง เอ็ม ลูกบาศก์หมดเกลี้ยงเที่ยวรอบโลกก็เหมือนเดิมอ๋อมีเอฟเฟกต์เอ้ยมีเปลี่ยนอันนี้ด้วยมีเหมือนมีการเปลี่ยนฟังก์ชันอีกเยอะนะครับผม โอเคมาก็รู้สึกว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันแบบก็แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะรางวัล login ก็เหมือนเดิมอ่าแล้วก็กิจกรรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมคริสต์มาสอุปกรณ์เขียนแบบ Dimension แกมเล็กกักขังที่จริงผมอยากได้แกมเล็กกักขังมากเลยเพราะผมยังไม่มีนะครับผมมีหมวกรูดอฟอ๋อหมวกเกี้ยวคือหมวกรูดอฟแล้วก็มีทำลายเต่าก็จะเป็นบทเรียนคริสต์มาสก็ถามว่าใครที่สนใจที่อยากจะหาก็หาได้นะครับผมแล้วก็จะมีอ๋อ ลูกเล่นเยอะเหมือนกันเนี่ยเอา Golden Gate ก็ยังอยู่เหมือนเดิมโอเคส่วนลูกเต๋าโอ้โห ยังเป็นแบบนี้แล้วก็ขอดูวานลูกอมดาวอ๋อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ยังอยู่ครบครบถ้วน ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายว่าวิธีการหาก็จะหาจากการแบบว่าจะให้หายังไงนะครับผมวิธีการหาก็รู้สึกจะเป็นเออมันจะมีปุ่มอะไรนะอ๋อนี่เมืองเพชรรู้สึกวิธีการหารู้สึกจะให้ไปกดตรง มันจะมีรูปอะไรสักอย่างอ๋อรูปเด็กเดนิสแล้วก็ผมก็เข้าไปสุ่มตรงเนี้ยอ่าเข้าไปสุ่มเหมือนเดิมนะครับผมก็แนะนำนะก็ใครที่ไม่มีจี้อันไหนก็แนะนำนะให้ทำก็ไว้เผื่อไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีอัปเดตใหม่แล้วก็เปิดแผนที่วันแผนที่โดมิโนวันที่สิบแปด อัปเดตแผนที่ใหม่สงครามแซนด์วิช เล่นแชมเปี้ยนลีกรับเพชรเพิ่มแล้วก็รับเจ้าหญิงฟรีมาโยเมื่อ login วันที่สิบแปดวันนี้วันที่น่าจะเป็นวันที่สิบห้านะครับผมโอเคก็ตามนี้ครับผมก็ระบบ <laughs> เยอะเยอะจนแบบโอ้โห งงเอาจริงเยอะเยอะจนแบบผมงงหมดแล้วนะตอนเนี้ยนะครับผม โอเคส่วนกล่องจดหมายก็อ่ะเป็นแบบเดิมยังไม่ได้มีแบบว่า สามารถแยกไอเทมมีค่ามันมันจะแยกยังไงประเด็นเนี่ยมันไม่มีปุ่มให้แยกเลยแล้วก็ by cover ครับผมโอเค แล้วก็รู้สึกก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ระบบใหม่ก็ ดูแล้วก็โอเคแล้วก็มีเอ้ยมีอันดับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอินเวโนมีฟรมี Survival มี มีแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวขอดูแชมเปี้ยนลีกหน่อยครับผมแชมเปี้ยนลีกเป็นแบบไหนครับผม โอ้ เดี๋ยวมึงต้องดาวน์โหลดแผนที่ใหม่หมดเลยเหรอเนี่ยมาโทอ๋อเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอพ่อเคินอย่างนี้เลยเหรอพ่อเคินอัปเดตก่อนนี่ครับผมห้าร้อยเพชรอยู่ด้านหลัง <laughs> อ้าอยู่นี่เองโอเค ของรางวัลก็จะเป็นแบบ เฮ้ยโอ้โหของรางวัล อุ้ยที่เก้าสองร้อยเพชรเลยเหรอว้าเยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่โอ้โหอย่างนี้ก็น่าท้าทายดีเหมือนกันเออต้องอย่างนี้แล้วก็สามารถตรวจสอบความสามารถของอีเวนต์ได้ก็ อ๋อความสามารถของอีเวนต์ ก็จะมีตัดนางฟ้าทอย double ป้องกันสี่สิบถึงหลุมดำดูตั้งแต่สามช่องสร้างอะไรมาก็สั่งหลุมดำเออมันก็เหมือนเดิมเลยโอ้โหเอ้ยแล้วก็รู้สึกจะ น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคอันนี้หมดจริงๆจังๆแล้วเดี๋ยวจะได้ไปรีวิวอย่างอื่นบ้างโอเคครับผมถ้าใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปด้วยฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมจะเกิดผิดพลาดประการใดโปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย